สวัสดี นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ แม่ลูกอ่อนนะคะ รอสานะคะ รอสา ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ นะคะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะ ตอนแรกเราอะอยู่ข้างนอก แล้วคราวเนี้ย ยุงเยอะมากมาก เราเลยไม่ไหว เราเลยขอเข้ามารอในรถ นี่เป็นยังไง นี่กี่โมงแล้ว 3 ทุ่มได้ไหม เขาจะขอเลิกประมาณ 4 ทุ่ม ฉันเหนื่อยจังเลยอะ ปวดหัวมาก นี่หลินน้อย เอารถมาซ่อมอยู่ข้างในนู้นนะคะ หนึ่งคัน แล้วก็รอ ลูกหลับไปสองรอบแล้ว ฉันก็ง่วงนอนมากเลยอะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ไหนๆ เราก็คิดที่จะมีผัวแล้วอะ ผู้หญิงอะเนาะ มันทนได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละ